เอาอีกแล้วอ่ะทุกคน ครั้งก่อนเสียงหาย ครั้งนี้วิดีโอเป็นอย่างนี้ แล้วรู้ไหมสิ่งที่ผมเสียดายที่สุดคืออะไรเว้ย คือการได้อวดพวกมึง เกมกับโปแลนด์ครับ ทีมชาติ friendly match โปรตุเกสชนะไป แปดหนึ่ง เรนันโดกดคนเดียว ห้า ประตู ไอ้ที่เป็นฟอร์มที่โคตรของโคตรจะ peak ไอ้สัตว์กูโคตรอยากอวดเลยอ่ะ ใจกูจะขาดไอ้เหี้ย มีแต่คนว่ากากพอกูเก่งแป้งไฟเป็นอย่างเงี้ย พูดไปก็ท้อไป ถ้าอย่างนั้น ให้พรกันหน่อย เฮ้ยสำหรับใครที่กดไลค์คลิปนี้ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ ใครที่เป็นคนเชื้อสายจีนครับ ถ้ากดไลค์คลิปนี้ขอให้พวกมึงได้อั่งเปาแบบฉ่ำๆเลย ส่วนใครที่ไม่ได้เชื้อสายจีนครับผม แต่บริษัทแจกอั่งเปา ผมก็ขอให้ทุกคนได้อั่งเปาจากหัวหน้า หรือเจ้าของบริษัทฉ่ำๆเหมือนกัน เออ และอย่างหนึ่งตอนเนี้ยเราทำคลิปมั่วซั่วมากเลย ผมลงวันเว้นวันบ้าง ลงวันหนึ่งหายไป สองสาม วันบ้าง เดี๋ยวหลังจากกลับมาจากตรุษจีนนะ เราจะกลับมาลง หก วันเหมือนเดิมแล้วนะครับ มา เรามาลุยเกมแรกกันไวๆเลย ผมอยากเล่นครับ อยากโชว์ กูจะยิงให้ถล่มทลายเหมือนใน <laughs> ไฟที่เสีย <laughs> ถ้าทำได้ กูจะได้อวดพวกมึงสักทีเซอร์เซ่ มาสวยครับผม แล้วเรโน ยัดเข้าไปข้างใน สวยเลยเอเดอร์ซอนได้พลิกแล้วเป็นกู กูปั่นเลยแล้วกัน โอ้โห อามัด ไอ้เหี้ยอามัดวิ่งมาไม่เห็นเหรอ แต่ โอ้โห เพื่อนกูมันไม่มีความมั่นใจเลย นิวเขากดใส่แล้วเนี่ย ลองสตาร์ทไปซัดก่อนตรงตัวครับ แล้ว ขอยิงไกลอย่างนี้ ขอลองก่อน ไม่ต้องกอม บอลกำลังฮุบเลยอ่ะ ขอระบายอารมณ์กับทีมไหนก็ได้สักทีมทีมเกาเข้ามาที่คามาวินก้าเข้ามายัดตรงกลางแล้วอีซักติดโอนาน่า มาดิ ลองสตาร์ทลองสตาร์ทได้พลิกแล้วสวยเลยอีซัก อีซักคืน แล้วติงเกาคืนอีซักได้ยัดแล้วโอเค มามามาอย่าให้ออกอย่าให้ออก สวยโอ้โหเขาก็สวย แล้วเรนโด มาแล้ว ตัดเข้าซ้ายไปแล้วไปแล้วได้กดซ้ายตรงตัวโอ้โห ตอนบีบเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดตอนยิงเข้าบอกถนัดครับยิงไม่เข้าบอกไม่ถนัด ไปสัมปทานฝั่งซ้ายของเรา นี่ครับหยอดเข้ามาที่หัวไม่ได้แล้วเซิร์กเซ่ได้โอ้โห โดนสวยแล้วทันด้วยทางในเลยทางในเลยเพี้ยนแล้วใส่ก้อยไปที่โอ้โหไม่ได้ครับเซิร์กเซ่ ต้องระวังครับไม่ได้ ยิงเก่าได้หยอดเฮ้ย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 แล้วเรียบร้อยครับกอร์ดอนโอ้โห เฮ้ยตัวประกบอ่ะ โอ้โหเขาหยอดนิ่มๆเลยอ่ะ เขามาเรื่อยๆแล้วตินเกาหยอดข้ามหัวเซนเตอร์ครับแล้วโอ้โหแบ็คอยู่ด้านหลัง แล้วกรรมการเป่าจบครึ่งแรกเลยครับผมหนึ่งต่อศูนย์ของเจ้าบ้านนิวคาสเซิล โอกาสน่าจะครั้งที่สองเองมะแล้วได้เลยอ่ะ สวย มาแล้ว มาแล้วเรนันโดเอาบ้างเอาบ้างแล้วโอ้โห โอ้ยไม่ใช่เราเหรอ แล้วนิวคาสเซิลสวนมาที่แอนโทนีกอร์ดอนกระชากหายเลยแบ็คขวาไปไหนไม่รู้แต่หยอดมาที่อีซักแล้วอีซักได้วอลเล่เสาแรกโอเค แล้วข้างหน้ามีแค่ตัวเดียวแต่ลากมาได้เรื่อยลากมาได้เรื่อยแทงต่อที่อีซักแล้วอีซักได้กดซ้าย ยังอยู่ แล้วนิวคาสเซิลจะมาอีกแล้วครับแล้วคอร์สแน่จังหวะนี้ลากรออีซักเข้าจุดไม่ครับผม เป็นตินเกาตินเกายังไงตินเกาหยอดไปที่อีซักดวนแล้วได้ยังแล้วโดนสวนโอเค ยังอยู่ไม่หมายถึงมันนะยังอยู่แล้วจะโดนโอเค ยังไงอยู่ เดี๋ยวถอยลงมา นี่ไงแล้วด้วยซ้ายตีเซฟ โคตรไม่ฮึกเหิม เดี๋ยวจะขยับยังไงดีวะแน่นมาก สวย สวยแล้วนี่ไงดีไซก้อยเรียบร้อยครับ ไปสู้ไปโอ้โหสุดท้ายต้องเป็นกูแล้ว คริสโตเฟอร์ จังหวะเนี่ยโอ้โหเคลื่อนที่ครับแล้วเป็นเฟอร์รานตอเรสก่อนที่จะต้องดีดด้วยใส่ก้อยเสียบมุม ลงสนามไปสิบสองเกมยิงไปสิบประตูอ่ะเราอ่ะ ขออีกทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคสวยแล้วไม่มีใครเล่น ระวังนะกอร์ดอนตอนนี้กอร์ดอนแล้วไปเรนันโดมีพื้นที่ครับโอ้โห มาดิ ไปเองเลยพาไปเองพาไปเองแล้วแต่วิ่งครับแล้วข้ามไปสวย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรนันโดเรนันโดปาดมาแล้วเป็นเฟอร์รันตอเรส ไอ้เหี้ยพูดไม่ออก โอ้โห มึงเห็นจังหวะกูลากแล้วโดดข้ามบ้างเนี่ยโอ้โหใจกว้างมากครับดีว่ามันวิ่งมาแล้วแทงง่ายๆครับตอเรสยิงด้วยซ้าย ช่วยกันเล่นเกมรับไปทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีครับโอ้โห พอบอลนำแม่งทดสี่ พอบอลตามทดให้กูนาทีเดียว มาแล้วติงเกาติงเกาลากมาเองติงเกาพามาได้เรื่อยๆได้ง้างโอ้ยเกือบ มานี่มานี่เดี๋ยวเก็บเองเก็บเอง เรนโดเช็ดแล้วไปแล้วโอ้ย จานไม่ปล่อยไหลอะไรอ่ะโอ้ว้าวอะไรน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วตอนนี้ทดครบแล้วครับผม เล่นบอลยาวด้วยต้องเคลียร์แล้วโอ้ เสียวแวบครับผมแล้วหนึ่งต่อสองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามแต้มสำคัญครับจากนิวคาสเซิล แล้วกองจับมาที่เรนันโดเลยครับช่วงนี้กำลัง peak ครับถึงไฟมันจะเสียบ่อยๆครับแต่ความ peak ยังต่อเนื่องดูดิโอกาสจบมีหกครั้งครับเข้ากรอบไปสามแล้วได้มาหนึ่งแล้วดูสถิติเรนันโดครับลงสนามไปสิบสองเกมในพรีเมียร์ลีกยิงไปแล้วสิบประตูเออแล้วมีอีกอย่างหนึ่งจะบอกคลิปนี้เราจะลงวันพฤหัสใช่ไหมและพฤหัสนี้ครับผมเราจะไปถ่าย vlog เตะบอลกันเผื่อใครกำลังรอครับก็รอกันไปก่อน เพราะถ่ายเสร็จอาทิตย์นี้ไม่รู้ว่าจะตัดอาทิตย์ไหนแต่ก็ขอบคุณมากๆครับที่รอโปรเจกต์ของเราในหลายๆโปรเจกต์ที่ทำขึ้นมาทั้งลุงนุในการคุมทีมแบบ part เดียว vlog เตะบอลที่แค่ลองทำแล้วมีคนชอบมากและหลังจากยิงประตูขนาดนั้นตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของ top ดาวซัลโวแต่อันดับของทีมยูไนเต็ดอยู่อันดับสามนะยี่สิบเก้าคะแนนตามอันดับสองเพียงแค่หนึ่งคะแนน Team of the Week ในสัปดาห์ล่าสุดยูไนเต็ดมีติดมาเพียงแค่หนึ่งคนครับผม การฝึกซ้อม ronaldo ก็จะกลับมาโฟกัสที่การยิงฟรีคิกเหมือนเดิมแล้วนะเอาลูกแรกก่อนเลยต้องกลับมาให้ได้ครับแล้วสวบแต่ถ้านักเข้าอย่างเงี้ย โดนแน่ครับ ข้ามแล้วสวบเลยเอามุมนี้บ้างดิ แล้วสักสี่อุ้ยไม่ถึงแต่สามกำลังสวยครับหน้ากะโหลก <laughs> ติดกะโหลกจุดโทษไหมล่ะจุดโทษร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ronaldo ยึกหนึ่งทีแล้วกดดูดิหน้าเขตโทษแบบนี้สักสองกว่าๆกำลังดีแล้วข้ามเลย โอ้ตึงเครียดพอสมควรเลยครับในห้องแต่งตัวเทนฮากบอกไปเอาสามแต้มมาเราจะลุ้นแชมป์กันปีนี้ หมัดเอาไงหมัด หมัดให้ได้นะ โอ้โหเขาวิ่งกันจนเมื่อยแล้วเฮีย อาหมัดยังหาตัวให้ไม่ได้ครับเรนโดมาแล้วเรนโดปั่นเลยฉลับครับ ฟอเรสมาแล้วบอลสวนกลับบอลสวนของฟอเรสแล้วเข้ามาตรงกลางต่อส้นสวยว่ะแล้วดีดออกข้าง ได้หยอดไปเสาสองโอเค กระโดดหายเลยเฮ้ยต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อยเกมรับ แล้วโอ้โหใครวะเนี่ย speed โคตรดี ดีกว่ากูด้วยแล้วได้หงางแน่แน่เรียบร้อยครับผม ไม่ง่ายนะฟอเรสบอลสวนโคตรดีเลยอะถ้าดูอย่างนี้แล้วผมบอกเลยนะมึงระวังบอลสวนเขาดีๆแม่งสวนปุ๊บมันได้หนึ่งลูกเลยครับ เล่นกับอามัดอามัดรอแล้ว เรนโดโอ้เข้ามาตรงกลาง รออยู่นี่ไงแล้วปั่นเลยสู้ไปดิ ปูแล้ว ฟู เป็นยังไงวัดระยะมาครั้งหนึ่งครับครั้งนี้ได้เลยดูกันชัดๆอีกทีครับเนี่ยแตะมาแล้ว ronaldo ได้ตรงนี้ครับแล้วโอ้โหไม่มีใครเข้า ย้ายก็พลิกพลิกแล้วแล้วต่อคืนตัวเดิมได้ง้างแล้วโอ้นาน่าช่วยได้ นี่ไงเข้าซ้ายแล้วกดหักโค ก็บอกแล้วว่าเซ็กซี่อ่ะยืนเฉยๆพอเดี๋ยวกูจัดการเองที่เหลือ ให้ก่อนตัวล่างได้สวยอามัด เซ็กซี่ได้ซัดด้วยซ้ายครับโอ้โหทุบออกไป ตรงๆเลยเพื่อน เดี๋ยวจบอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วโอเค ครึ่งแรกจบที่หนึ่งต่อหนึ่งครับผมของเราได้จาก ronaldo ครับตามตีเสมอ ไปแล้ว เซ็กซี่ เซ็กซี่โอ้โหโทษทีว่ะกูเคลื่อนผิด สวย ronaldo ได้ของไหม ไม่ได้ครับโอ้โหชิบหายแล้ว จานมันจังหวะห้าสิบห้าสิบไงบอล tackle อ่ะแล้วกรรมการเรียกมาเลยครับบอกมึงเอาเหลืองไปโอ้โหโทษครับ บอลมันกำลังฮึกเหิมบอลสวนบอลสวนน่ากลัวบอลสวนน่ากลัวแล้วไปได้ด้วยโอ้โหคอร์แน่แล้วได้มงครับผมแต่ไกลมาก เรนโดรอแล้ว มาดิ ไม่หยุดครับ speed เลย สวย นั่นแหละเซ็กซี่เซ็กซี่พลิกข้างบนอ้าวกูหุบในถ้าพลิกข้างบนอย่างนี้กูหุบในเลย แทงอือหือไม่แทงช่องกลางเพื่อน นี่ไง เข้าซ้ายแล้วกดเต็มข้อ <laughs> หน้าไปอีกอ่ะเฟอร์รัน เมื่อกี้ผิดทางไอ้ที่ผิดทางแล้วเสียเลย ไปดิเฟอร์รันนั่นแหละแล้วยังยังไม่ยิง นี่ไงเลนโดกดนิดเลียดมาดิ เอ้าแล้วโอ้โหกูว่าจะคำดาวซะหน่อยไม่เป็นไรดูจังหวะได้หลุดอีกแล้วครับเรนโดแล้วกดเลียดด้วยซ้าย ครับเรนโดจะหมดแรงแล้วครับตอนนี้แต่ตักได้แล้วฟาวโอ้โห แล้วบอลยาว โอ้ยปล่อยให้เขาเล่นง่ายไปง่ายไปเพื่อนสวยแล้วสวยแล้วเซนเตอร์ ตรงนี้ใครวะแฮงโก้เหรอ ผมจำได้ว่าเดลิกมันจะยืนขวาครับแล้วมึงปล่อยเขาพลิกมาง่ายไป แต่เรนโดบอกไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่มีใครเข้าอย่างนี้ปันจานแฮนด์บอลจานครับแฮนด์ แฮนด์บอลจาน ดูดิมันโอ้โหมันดึงแบบไม่ให้ผม เล่นง่ายๆเลยนะโอ้โหจานเต็มมือเอาไว้ประตูชัยหน่อยเพื่อนเนี่ยแม่นๆที่หัวแล้ว ไม่ได้ เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย สวยแล้วเรนโดโอ้โห เข้าซ้ายยิงก็ได้ โอ้โหกองเชียร์โหเลยครับกองหลังเล่นอย่างนี้แล้วกองจับมาที่กูอีกแล้วโอ้โหกูทำทุกอย่างแล้วเพื่อนแต่เฟอร์นันโตเรสลงมาก็ถือว่าเกมเปลี่ยนอยู่นะมีตัวมาแทงบอลจ่ายบอลให้แล้วโอกาสจบของเราแปดครั้งครับเข้ากรอบไปห้าได้มาสองประตูความพึงพอใจเพิ่มมาสามสิบห้าเลยครับผมเป็น man of the match ในเกมนี้ไปด้วยเดือนไหนวะที่เราต้องตัดแต้มกับลิเวอร์พูลขอหาหน่อยซิมีไหมเดือนหน้าครับผมเดือนมกราตลาดนักเตะแต่ก่อนหน้านั้นมีเจอกับอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีไบรตัน <laughs> ไอ้เหี้ยเห็นไบรตันเลยกูท้อเกมนี้มาเยือนเบอร์ลี่ครับที่เทิร์ฟมัวทีมอันดับล่างๆของตารางบอกเลยเดี๋ยวเกมนี้จะกดแฮตทริกให้ทุกคนดู ไอตอนกูทำได้อะไม่ภาพเสียก็เสียงหายโลคาเทลลี่โลเขาวางยาวเลยครับที่เซ็กเซ่แล้วโอ้โห สวยได้ไหมเอเดอร์ซอนได้ด้วยเอาแล้วจบก่อนเลยเพื่อนโอ้โหทำจริงดิ โอ้โหกูไม่รู้จะทำไงต่อเลยกูนึกว่าจะไปจบแล้วเมื่อกี้ ต้องให้อามัดก่อน เซ็กซี่ สวย ยังไงแล้วง้างด้วยขวาเรนัลโดตามไปไม่ได้ สวย เรนัลโดด้วยขวาสู้ไปดี โอ้ตาข่ายไว้กูนึกว่าได้ โอ้ยแล้วเซ็กซี่ทุกตัวไม่เห็นแล้วครับก้มหน้าก้มตาปั่นแล้วอะแล้ว นิดเดียว ไปเข้าซ้ายเข้าซ้ายพาไปพาไปครับแล้วหลุดเลยหลุดเลยเห็นแล้วเซ็กซี่แล้วไม่ใช่ครับแล้วนี่ไงเซ็กซี่ โอ้ยล้ำหน้าเหรอดูจังหวะแล้วยัดครับแล้วเซ็กเซ่ได้กดซ้ายโอ้โหกลัวล้ำอยู่แล้วครับแต่ไม่เข้าได้ยังไง ตัดไม่ได้งั้นขอเลย สายโค้งๆไปเสาสองที่เซ็กซี่ <laughs> ก็ยังไม่มา อุนานๆจะเห็นเซ็กซี่เข้ากรอบครับผมแล้วโอ้โหสะบัดแล้วครับ ไม่ได้เลยวะเอาคืนไป โลคาเทลลี่หยอดสวยครับอามาจับพลิกแล้ววอลเล่ได้ขวาติดแล้วเซ็กซี่นี่ไง โอ้โหมาจนได้ครับเรนโดวิ่งไปหวดไม่เห็น โอ้ยนานๆพี่เขาจะยิงได้เออมันต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหดูจังหวะโยกโคตรสวยอะแล้วพักหน้าขาครับวอลเล่ติดแล้วเซ็กซี่อยู่ตรงนั้น ให้ นี่ไงยังมงได้แล้วจบครึ่งแรก <laughs> ได้มาลูกเดียวว่ะจากโอกาสหลายๆครั้งเลยเรนโดมีจังหวะปั่นด้วยสวยอะแต่มันเลี้ยวยังไม่พอครึ่งหลังต้องทำให้ได้สองประตูครับเพราะเทนฮากเขาขอมา <laughs> ขอซะยากเลย แล้วไปเอง ล้ำแล้วเว้ย แม่งล้ำหมดแล้วโอ้โห เรนโด สวยครับแล้วโยกเข้าซ้ายแล้วซัดด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบ <laughs> กูไปอยู่กับเซ็กเซ่นะ ไม่ได้เปิดแน่นั่นไง นี่ไงเรนัลโดได้ขึ้นด้วยแล้ว <laughs> กดไม่ลง เฮ้ยสวยเรนโดไม่ได้ นี่ไง แล้ว กดโอ้โหตรงตัวโอเคได้อยู่อันนี้บาวอันนี้บาวเมสซี่แทงออกข้าง แล้วได้หยอดครับเคลียร์ได้ไหมไม่ได้แล้วโอ้ สวยข้างล่างไงอามัดสวยเลย อามัดเล่นที่เซ็ก เออไม่ต้องต่อก็ได้มั้ง ทดลองเจ็บหนึ่งนาทีครับแล้วจบเกมโอ้โห ต่อกันตรงกลางไม่ได้เลยเบอร์ลี่มันแน่นมากเลยนะแต่ได้ประตูจากจังหวะขุกขิกแล้วเป็นเซอร์เซ่ครับยิงประตูชัยตั้งแต่ครึ่งแรกในยูฟ่าตอนนี้อยู่ top แปดขอแค่ไม่หลุด top แปดก็พอครับผมเขาเป็นดาวเด่นของเราในเดือนนี้ไม่แปลกใจเลยที่เรนโดได้ถูกรับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนส่วนตอนนี้เป้าหมายของเราเปลี่ยนไปแล้วนะกับการย้ายทีมในตอนแรกเราจะไปมาดริดก่อนแล้วค่อยไปยูเวนตุสเรอัลมาดริดความต้องการของเขามันยากเกินไปครับผมแต่สำหรับยูเวนตุสแล้วมันแค่นี้เลยแล้วเราผ่านทั้งหมดแล้วด้วย ตอนเนี้ยฟรีคิกก็ต้องฝึกใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากฝึกให้มันสำเร็จสักทีคือการยิงไกลเว้ยแล้วต้องเป็น power shot ด้วย อันแรกก็ไม่ได้ได้สัตว์ นี่ไงเสาแรกติดเซฟครับ ทุกอย่างมันต้องมีโอ้โหสวบ มีประตูด้วยแล้วพุ่งเลยสวบ เทนฮากยิ้มแย้มเลยว่าช่วงนี้ทีมเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเก้าอี้เทนฮากก็ไม่สั่นคลอนครับผม ต้องมาแบกระบบให้มึงนี่กูเหนื่อยชิบหายเลย ค่อยๆไปครับเรโน่ นี่ไง แล้วจ่ายย้อนโอ้โหโทษว่ามัน ยังไงเซเซ่ แล้วเรนันโตในพื้นที่ปั่นก่อน ให้ก่อน ให้แล้วเพื่อน มาดิสวยครับผมเซ็กเซ่ ตัดตัดเข้ากลาง เอาสวย แล้วกูกดด้วยซ้ายนี่ไง แล้วมาอีกแล้วครับพี่ยง ได้เข้าตรงกลางได้ง้างแล้วโอ้นาน่าสวย แทงเลยสวยกูรู้อยู่แล้วเซเซ่มึงเล่นอย่างนี้ ปั่นเลยนี่ไงคงคงแล้ว ดูแต่เข้าในอะแล้วปั่นลูกเก่งแล้วอ่ะโอ้โหแล้วข้ามประตูไปแล้วด้วย ได้ง้างไหมไม่ครับเขามาแล้ว ไม่ได้วะ ขอแน่ ขอแน่ครับยังยังแล้วเฮ้ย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 แล้ว อียงขึงชิดเลยเพื่อนตัวเขาขึงอยู่ อย่าหวังโอ้เดินหน้า ยังอยู่ยังอยู่หน้ากรอบเหมือนเดิม ไปดูตัวประกบหน่อย นะกดตัวนี้ได้นี่ไงแล้วไม่ได้ครับโอ้หน้านิ่มๆตามเองตามเองครับเรนโด ว่าแล้วแล้วสวยเฮ้ย ครึ่งแรกน่าจะจบอย่างนี้ก่อนว่ะแล้วเรียบร้อยครับครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ มีโอกาสจบอยู่แต่ชนเสาชนคาน ให้สวย อามัด อามัดเล่นกับเซ็กเซ่โอ้โหปล่อยวิ่ง นี่ไงโอ้โหไม่ได้ครับแล้ว ห้าสิบห้าสิบกูใส่ตูมเลยอ่ะรออะไรล่ะครับกรรมการบอกเล่นแรงไปหนูจานจังหวะมันเข้าบอลไงดูดิปล่อยบอลปุ๊บกูใส่เลย ไม่เข้าเลยมันรอ ได้ไหม ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าก็ปั่นสวบ ไป ยิงต่อเซ็กเซ่เซ็กเซ่มาเซ็กเซ่หยอดมาเรนันโดได้นี่ไง ท่ายาก โอ้โห ถ้าเข้าอ่ะเท่เย้ยไม่เข้า ไถครับแล้วเซ็กเซ่สอดมา คือกะว่าจะสับแล้วพุ่งแล้วมันไม่หลุดครับผมแต่เซ็กเซ่แซงมาจากไหนไม่รู้แล้วกดด้วยซ้าย แล้วยิงเสร็จจนเปลี่ยนออกเลยเซ็กเซ่บอกไอ้สัตว์ กูไม่ได้ยิงหรอกอย่างนี้มาแล้วพื้นที่เปิดเรนัลโดใช้ความเร็วใช้ความเร็วไปเองไปเอง นี่ไงเราให้ต่อ สวยเลยเอเดอร์ซอน เลนกับเฟอร์รันตอเรสโอ้โหเฟอร์รัน หน้าของบอลไว้ก่อนทดเวลาไปเจ็บหนึ่งนาทีครับผมโอเคไม่ต้องขึ้นแล้ว พักก่อน อือหือแค่พักผ่อน <laughs> แค่พักบอลกูก็ล้มแล้วอะแล้วจบเกมเลยครับผมโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมของจัวโฮเซกเซ่ แต่จังหวะนั้นถ้าไม่ได้เราสับเข้าไปก็ไม่ได้วิ่งไปแซงอย่างนั้นด้วย มันต้องอย่างนี้ดิวะ ถึงผลงานส่วนตัวอาจจะไม่ดีครับผมแต่รูปเกมออกมาดีทุกเกมเลยและจบด้วยชัยชนะแมนยูขึ้นมาเป็นอันดับสี่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยหกเกมชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบสามคะแนนส่วนในพรีเมียร์ลีกเราก็อยู่อันดับสองแข่งไปสิบห้าเกมชนะเก้าเสมอหกยังไม่แพ้ใครลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้วหนึ่งครั้งครับแต่เราติดเสมอไปซะส่วนใหญ่ได้เว้ยห้าคะแนนผมว่าตามได้แต่เดี๋ยวเกมต่อไปเราต้องเจอกับเชลซีครับผมทีมอันดับห้าแต่สำหรับ part นี้เราต้องหยุดกันตรงนี้ก่อนนะ ถ้าชอบครับขอคนละหนึ่งไลค์และคอมเมนต์พูดคุยชอบมาก subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูคริสโตเฟอร์เรนัลโด
Oh no!